บอกได้คำเดียวว่าสุดจริงครับ Hopestar Party One Club หกร้อยห้าสิบ วัตต์สำหรับสาวก Hopestar ตัวนี้บอกเลยฟังก์ชันเด็ดๆเขาคือ เอ ไอ เสียงร้องแล้วก็ เอ ไอ Music ปรับเป็นแบบ เอ ไอ แล้วครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ซับกระเพื่อมกระเพื่อมสองข้างแบบสุดๆ ด้านบนอย่างเจ๋งบอกเลยนะ ปรับความกระแทกของเบสได้อีก สาม ระดับพร้อม เอ ไอ Sound จริงๆ นี่ครับหิ้วไปตรงไหนก็ได้แล้วปาร์ตี้เอาอยู่เลย ตัวเดียวตั้งปึ้งเอาอยู่พร้อมไมค์ลอยคู่ แบบนี้นะ ตัวนี้บอกเลยแนะนำจริงๆนะ สุดนี่ลำโพงนี่ เอาจบตรงแบบนี้ Hopestar Party One Club ออกจากมือช้างมาถึงมือลูกค้าได้ไปแบบนี้จริงๆนะ งานเนี้ยบจริงงานดีจริง ลูกเล่นการปรับจัดเต็ม เอ ไอ Sound แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ลำโพงนะ ตัวนี้ถอดแบตเป็นแบตง่ายๆเลยนะ งานออกจากมือช้างไปถึงมือลูกค้าแบบนี้เก็บเงินปลายทางแกะของเช็คของก่อนชำระได้ด้วยครับ ต้องจัดแล้วครับที่ HVGROUP เลย